สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเมาส์ของดังนะคะวันนี้ประเด็นแรกของเราอะไรคะโฟกัส
สำหรับสาวแพทริเซียกูดนั่นเองค่ะที่อยู่ในงานเอ่อที่มีดีเจนุ้ยแล้วก็แอนทองประสมเนี่ยเล่นฉากที่แบบว่าตบจริงอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นทำให้สาวแพทริเซียถึงกับหน้าเหวอกันเลยทีเดียวไปฟังเจ้าตัวกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แพทถามถึงเรื่องของดราม่าพี่แอนที่วันนั้นที่
ใช่ อ๋อเออเห็นผ่านๆ
ตบ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องขนาดนี้
เออเป็นไงบ้างตกใจไหม
โอ้ ตกใจที่เป็นดราม่าค่ะ ตกใจตั้งแต่มันเกิดขึ้นแล้ว เพราะมันแบบเฮ้ยพี่แอนแต่เอาจริงๆหนูรู้ว่าเขาสนิทกันมาก มันเลยมันไม่ควรเป็นเรื่องอะ
เออไอ้บอกตอนนั้นคือเห็นหน้าเราก็เหวอเหมือนกัน
หนูเสมือนเป็นคนดูท่านหนึ่งแบบว่าโหพี่แอนแบบ เราก็คือโชโชคดีที่ situation ณตอนงานอะมันขำๆมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ ใครไม่โอเค เราก็เห็นแหละว่า intention พี่แอนมันก็ไม่ได้ละหวังร้ายอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็โอเค
เออรู้สึกไงกลายเป็นดราม่าใหญ่โต
รู้สึกว่า ว้าว เป็นดราม่าได้ยังไงก่อน <laughs> ใช่แล้วก็นี่แหละค่ะ บางทีเราเห็นแค่เวลาเราอยู่แบบในเน็ตเนอะเราก็อาจจะเห็นแค่ แบบคลิปสั้นๆ หรือ part สั้นๆ ของเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วมันก็อาจจะทำให้ตีความได้หลาย ๆ แบบ
อืมได้คุยกับพี่แอนไหม
ไม่ได้คุยกับเขาหนูเชื่อว่าแม่ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว อืมใช่
เออ
แต่ว่าก็คือเป็นวิถีของแม่ว่าแม่ทำงาน เห็นตัวตนว่าแม่เล่นจริงอะไรอย่างนี้
ใช่ คือเอาจริงๆนะ intention แต่ทุกคนคือแบบรู้ว่ามันเป็นเรื่องตลกของเขาอะเขาไม่ได้แบบคิดร้ายหรืออะไรเลย
อืม อืม
อ๋อ
เราเห็นข่าวก็งงๆไป
เห็นแล้วแบบโหขนาดนี้ยังแบบทำไมทุกอย่างมันเป็นดราม่าหมดเลยสมัยนี้โอ้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออจริงรู้สึกไงว่าทำอะไรก็เป็นดราม่าแล้วตอนนี้
แพทรู้สึกว่า แต่มันก็ทำให้คนระวังตัวมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะพูดอะไรจะทำอะไรด้วยความที่เรามีกล้องตลอดเวลา เออ มันก็ทำให้คนก็อาจจะแบบไม่กล้าเป็นเกรียนคีย์บอร์ดหรือแบบเออมันก็มีข้อดีของมันด้วยแหละ
อืมแล้วอย่างเราก็ต้องคิดมากขึ้นในการที่จะทำหรือจะพูดอะไรแต่ละครั้ง
เอาจริงๆเราก็เป็น <laughs> ก็ไม่คือหนูว่าด้วยความที่หนูโตมาแบบกับการอยู่ในวงการ เราก็เรียนรู้อะไรมาเยอะเราก็
อืม
แล้วเราก็เป็นตัวเองอะเราก็รู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ คิดไม่ดีหรือแบบ
คิดร้ายกับใคร
ทำไม่ดีเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เป็นตัวของตัวเอง
อางานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้าน
ค่ะ
สาวแพทริเซียกู๊ดเนี่ยก็คือแบบว่ายอมรับว่าเป็นคนดูคนหนึ่งที่แอบตกใจนิดนึงแต่ว่าก็คือทางด้านพี่แอนแล้วก็ดีเจนุ้ยเนี่ยเขาสนิทกันอยู่แล้วเขารู้จักกันมานานแล้วนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้ซึ่งคิดว่าทางด้านอ่ะพี่แอนเนี่ยก็คือไม่ได้คิดร้ายกับดีเจนุ้ยอย่างแน่นอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้จนเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาเรียกได้ว่าก็คือน่าจะจบดราม่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าทางด้านดีเจนุ้ยเนี่ยก็ออกมาตอบแล้วก็คือแบบว่าก็คือรู้อยู่แล้วว่าต้องมีการตบกันอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเคลียร์กันแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ อ่ะมาต่อที่หนุ่มแจมรชตะค่ะที่ออกมาแบบบอกให้แฟนๆเนี่ยว่าแบบแจมฟิล์มเนี่ยคือยังอยู่ เพราะว่าหลังๆเนี่ยคือจะไม่ค่อยมีละครคู่
อืม ใช
ออกมาให้ได้เห็น
่
ซึ่งแบบแฟนๆเขาก็คงกังวลคิดถึง
คิดถึง
แล้วกังวลว่าเอ้ยกังวลว่าแบบ แจมฟิล์มเนี่ยคือแบบจะแยกย้ายจะไม่สนิทกันอีกแล้วอะไรแบบนี้ซึ่งทางด้านนะคะหนุ่มแจมค่ะเขาก็บอกว่าแจมฟิล์มเนี่ยก็คือยังรักแล้วก็แบบสนิทเหนียวแน่นกันเหมือนเดิมนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าเราฟังจากปากหนุ่มแจมกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
นะคะคุณคุณแจมคือก่อนหน้านี้เหมือนมีเหมือนมีดราม่านิดๆหน่อยๆที่พี่ป้อนออกมาบอกว่าจะไม่มีละครแจมฟิล์มแล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
อืมเราเราได้เห็นไหมจ๊ะ
เห็นเห็นเห็นครับเห็นผมก็อ่านอยู่ก็ จริงๆก็เคารพการตัดสินใจเคารพความคิดเห็นของ
อืม
ของของแฟนคลับด้วยของทางผู้ใหญ่ด้วยครับจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้ขัดฝั่งไหนเลย
อืม
ผมว่าเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่จังหวะเวลาโอกาสมากกว่าถ้าวันหนึ่งจะได้เล่นคืออย่างพวกผมบอกสองคนพวกผมบอกตลอดว่า พวกเราไม่ได้ไปไหนกันพวกเรายังอยู่ช่องเดียวกันยังยังยังมีโอกาสร่วมงานกันแต่อย่างอย่างที่บอกแหละครับมัน confirm ไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตผมก็
อืม
confirm ไม่ได้ว่าจะมีละครด้วยกันในอนาคตหรือจะไม่มี
อืม
แต่การไม่มีอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากเพราะมันอยู่ช่องเดียวกันแต่ว่า
อืม
ด้วยบทบาทแบบไหนอ่ะพวกเราสองคนเป็นนักแสดงครับ
อืม
พี่ฟิล์มผมเป็นนักแสดงพูดเสมอว่าเรามีหน้าที่แสดงบทบาทที่เราได้รับออกไปให้คนดูดูมีความสุข เอ่อ สิ่งที่แฟนคลับเขาหวังเขาเขาก็อยากเห็นการที่แบบเคมีสองคนมาคู่กันแหละแต่
อืมอืม
ผมว่า สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่โอกาสกับเวลาอนาคตว่าว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใน part การทำงานของพวกผมอะครับจริงๆไม่อยากให้ไปตีว่าแบบจะมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอืมหรือว่าไปตั้งความหวังจนเกินไปหรือว่าไม่ตั้งความหวังเลย
อืม อืม
เออพูดเป็นกลางๆไว้ดีกว่าว่า ผมไม่รู้อนาคต
อืม
อืมแต่ผมผมก็เคารพความคิดเห็นของทุกๆคนครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเราอ่านหมดทุกอันผมไม่อยากให้มีดราม่าอะไรแบบแบบนี้เกิดขึ้นเพราะมัน มันไม่ดีหรอกครับคนโดนว่าก็ไม่ดีแฟนคลับก็รู้สึกไม่ดี
อืม อืม อืม
ผู้ใหญ่ก็รู้สึกไม่ดีพวกผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันถ้ามีดราม่าคือไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อืม
แจมรู้สึกไงบ้างในมุมของแจมหลายคนรู้สึกว่าการที่แฟนคลับออกมา active ขนาดนี้คือเขาก็ยังรักแล้วยังอยากเห็นเรา
อืม
ครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกผมไม่ได้ไปไหนพี่ยังสนับสนุนผลงานพวกผมได้
อืม
พวกผมก็ยังอยู่ในช่องเหมือนกันเหมือนเดิมก็ยังเจอกันเหมือนเดิมเวลามีงานมีโอกาสได้มาทำงานอีเวนต์แบบนี้ก็ได้มาเจอกันอยู่ดี
เออ
แฟนมีตพวกเราก็ยังมีให้ดู ส่วนเรื่องงานแสดงไอ้พวกนั้นมันใช้เวลานานมากครับมันมันผ่านกระบวนการการ casting กันอะไรต่างๆนานาผมว่า ผมว่าบทบาทแต่ละคนที่ได้รับอ่ะมันมันผู้ใหญ่เขาก็เลือกดีแล้วแหละอืมเขาเลือกเขาเลือกดีแล้ว
เออ
ถามว่าไอ้เรื่องที่แบบจะมาเล่นด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ฮะอนาคตไม่รู้เหมือนกัน
อืม จริงเลยอืม
อืม
อืม
ก็อย่างบอกว่าผมฐานะพวกผมคือตอนนี้คือนักแสดง
เออคือหลายหลาย
นักแสดง
อย่างดราม่าที่เกิดขึ้นได้คุย
หลายหลายคนก็อาจจะอืม
ได้คุยกับฟิล์มไหม
อ๋อถ้ากับพี่ฟิล์มนะครับสส่วนใหญ่เจอกันตามงานก็แป๊บๆครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่งคุยกันเรื่องแบบดราม่ากันคุยกันเรื่องรายละเอียดงานกันมากกว่า
เออ
แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรกันไป
อืมอืมอย่างหลายๆคนก็คงกลัวว่าถ้าไม่มีละครด้วยกันอะไรเงี้ยความสนิทจะอาจจะไม่ได้สนิทเหมือนเดิมอันนี้เราการันตีให้แฟนๆได้ไหมว่าเรายังสนิทเหมือนเดิม
โอ้ เหมือนเดิมครับตอนแรกๆที่พวกผมเตะบอลด้วยกันก็ไม่เคยถ่ายละครด้วยกันก็ยังสนิทกันเลย
อืม เออ อืม
อันนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวเลยบางคนเพื่อนผมหลายๆคนเขาก็ไม่ได้เคยถ่ายละครด้วยกันไม่เคยร่วมงานกันก็ก็เล่นด้วยกันประจำไอ้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับยังไงพวกเราก็อยู่ด้วยกันอยู่ดีเหมือนเดิม
เออ แจมฟิล์มยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ช่องวันนะ
เออ อ่า
ยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหน
มันลดตรงนี
ยังไม่ไปไหน
้
ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติจัดสรรนะกฎ
ใช
เออ
กฎแห่ง่รักดึงดูด
เออกฎแห่งการดึงดูด
เออ
ก็เอาไว้รอดูแล้วกันนะว่าว่าจะมีไหม
ดูย้อนหลังได้ที่ไหนนะ
เออดูย้อนหลังได้เลยค่ะ
อะไรนะ
กดกดของแรงดึงดูดไงดูย้อนหลังได้ที่ไหนนะ
ครับก็ดูย้อนหลังได้นะฮะที่ตอนนี้ลงอะไรวันดีหรือว่าลงอะไรลงวันดีนะลงวันดีนะครับ
เออ
เข้าไปได้เข้าไปได้เข้าไปดูได้ถ้าคิดถึงกันบางคนผมก็เห็นไปดูกลับไปดูคุณชายอยู่ยังมีอยู่เลย
เออ เออแจมฟิล์มไม่ไปไหนแน่นอน
เออ ไม่ไปไหนครับก็ยังอยู่นี่อยู่นี่
เราอยากจะบอกแฟนคลับที่
อ่ะหนุ่มแจมก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีละครคู่ออกมาได้ให้ได้เห็นเนี่ยก็คือแต่แจมฟิล์มเนี่ยก็คือยังรักกันเหมือนเดิมอ่ะก็คือยังอยู่ช่องเดียวกันไม่ได้แบบหนีไม่ได้หายกันไปไหนอะไรแบบนี้ส่วน
อืม หายไปไหน
ที่ทางผู้ใหญ่เขาบอกว่าแบบจะไม่ค่อยมีละครคู่มาเนี่ยก็คือเหมือนแบบก็เคารพทางการตัดสินใจของทางผู้ใหญ่อ่ะก็ให้ผู้ใหญ่เขามองว่าเออถ้ามันเหมาะสมก็อาจจะมีละครคู่ถ้าแบบยังแบบ ดูแล้วยังไม่
ยังไม่เหมาะยังไม่ควรก็คือยังไม่มีคู่
เขาเรียกว่ายังไม่ถึงเวลาอะไรแบบนี้อ่าแบบแล้วแต่ทางผู้ใหญ่
อืม แต่ก็น่าจะเจอในตามอีเวนต์อะไรอย่างนี้แทน
ใช่ค่ะโอเคค่ะหมดเวลาของเราสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ที่วันไหนคะโฟกัส
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิมห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์ช่องทาง YouTube Madame Channel ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ